ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันค่ะ วันนี้มาต่อกันค่ะ หลังจากที่เราเปิดถุง <laughs> ให้ชมกันแล้วนะว่าแบบหลังจากที่ <laughs> มีการย้ายบ้านมีการรื้อของขึ้นมานะคะ ก็จะได้เจอว่ามีเก็บสะสมไพ่ไว้แบบเยอะมาก <laughs> แล้วก็แบบว่ามันจะค่อนข้างเก่าเก็บจริงๆนะคะ แล้วก็มีความเก่าของไพ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูชุดนี้กันนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะพูดถึงไพ่ยิปซีเป็นของอาจารย์พิชยานะคะ แสงชัย อันนี้เนี่ยจะเป็นไพ่ยิปซีแบบพยากรณ์แบบเจาะใจ ซึ่งตรงๆไหม คือเราซื้อมาเรายังไม่ได้ดูเลย <laughs> เรายังไม่ได้อ่านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันแล้วกัน อันนี้เป็นหนังสือค่ะ หนังสืออันนี้เนี่ยตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ดอกหญ้านะคะ แล้วก็ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2000 นะ ใช่ไหม ใช่ 2551 อ่ะ ปี 2551 ปี ไปคำนวณกันเอาแล้วกันนะ 2551 ปีนี้ก็ โอ้ นั่นแหละ กี่ปีกันแล้วก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็อันนี้จะมีการแนะนำที่อาจารย์ก็เขียนไว้นะคะ ก็จะมีการแนะนำในส่วนของการพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะคะ อันนี้เริ่มจะเป็นในส่วนของใช้คำว่าทาโร่แล้วนะคะ แต่ว่าของอาจารย์คุณห้องที่ตอนคลิปแรกนะคะ ก็มีพูดถึงก็คือเป็นไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็มาดูต่อนะ โอ้ มีข้อห้ามด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะแบบมีข้อห้ามอะไรนู้นนี้นั้น ก็เหมือนกับเป็นจรรยาบรรณหมอดู <laughs> อารมณ์นี้ใช่ไหม หรือว่าศีลธรรมเป็นจริ เขาเรียกว่า ethic หรือว่าเป็นแบบ จริยธรรมของคนที่จะประกอบอาชีพนี้ ทุกๆอาชีพควรจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ เป็นเหมือนกับเป็น จริยธรรมประจำของแต่ละอาชีพอะเนาะ คนเป็นหมอก็จะมีจรรยาบรรณหมอ อารมณ์ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับจรรยาบรรณหมอดูหรือเปล่านะ นักพยากรณ์นะคะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนเนาะที่จะเรียกกันนะคะ สำหรับคนที่อ่านไพ่ทาโร่นั่นเองเนาะ ก็คิดว่ามันคงจะมีอะไรที่ อิงไว้บ้างก็น่าจะดี คือเหมือนกับว่าอันนี้ไม่สมควรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือสมมุตินะ สมมุติอย่างเช่น การดูโดยใช้อารมณ์ส่วนตัวของตัวเองเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กับการอ่านไพ่อ่านภาพอะไรอย่างเงี้ย สมมุติเราแบบอินกับเรื่องที่เขามาเล่าให้ฟัง แล้วเราเปิดหน้าไพ่แล้วเราก็เอาอารมณ์ของเราใส่ลงไปในนั้น วิจารณ์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เกิดความ bias ในการอ่านไพ่อะไรประมาณเนี้ย จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ ในทุกๆสาขาอาชีพเลยเราว่าเนาะ มาดูอันนี้กันนะคะ ไพ่อันนี้เขาก็จะมีแบบว่าตัวอย่างไพ่นะคะ แล้วก็พูดถึง ชื่อไพ่เนาะว่าไพ่ใบแรกก็คือ The Fool นั่นเองนะคะ แล้วก็จะให้ความหมายไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะมีบอกรายละเอียดเลยว่า เอ้ย ความหมายในมุมนี้ว่ายังไง ในเรื่องความรักเป็นยังไง การเงินโชคลาภอาชีพ ซึ่งถือได้ว่า โห ถ้าสมัยนั้นเนี่ย เราก็เขียนมาแบบให้รายละเอียดแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่เอาไปอ่านไพ่ Tarot ในยุคนั้นก็คืออาจจะใช้วิธีการอ่านจากตรงนี้แล้วก็ จำได้ว่าอ๋อโอเคถ้าเราจะเอาไปตีความเรื่อง The Fool ในเรื่องของความรักอาจจะหมายถึงการไม่ซีเรียสกับความรักอะไรมากคือเหมือนกับผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิง <chuckles> หมายถึงคนที่แบบก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากอะก็รักแบบสนุกสนุกไปอารมณ์ประมาณอย่างนั้นเนาะไม่จริงจังกับความรักเหมือนลมเพลลมพัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการให้ guideline เนาะเราถือว่าเป็น guideline แล้วกันในการที่จะอ่านหน้าไพ่แบบที่เป็น The Fool ในมุม มิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นมิติความรักไม่ว่าจะเป็นการเงินโชคลาภหรือว่าในเรื่องของอาชีพการงานพวกเนี้ยนะคะ เนี่ยเขาจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะเวลาเพื่อนๆจะเอาไปอ่านนะคะอันนี้ให้ดูกันก่อนเนาะว่าสมัยนั้นเนี่ยเขามีการเขียนแบบนี้ซึ่งว้าวคือ ตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูในส่วนของไพ่ที่เป็น อะไรล่ะ <chuckles> อันนี้จะเป็นไพ่ Minor วันนี้ทำไมพูดไม่รู้เรื่องนะคะ Minor เนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วย King ฮะ Queen Knight และ Page นะคะก็คิดว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากไพ่ชุดอื่นๆเท่าไหร่นะคะก็เป็น Page Knight Queen King นั่นเองนะคะแล้วก็แอบรู้สึกว่าหน้าไพ่เขาคุ้นๆจังเลย คุ้นๆเหมือนกับไพ่ชุดไหนนะ มีใครนึกออกไหม ขออ่านหน่อยสิ โอ้ว้าว โอ้อาจารย์พิชยานะคะก็คือเป็นหนึ่งในหมอดูที่มาแรงของทำเนียบโหรเพนนินซูล่าเลยนะคะนี่ โอ้ ว้าวว้าวว้าว กำลังหาว่า หน้าไพ่ ทำไมเราแอบรู้สึกคุ้นหน้าไพ่ <laughs> หน้าไพ่จังเลยนะคะ เอ๊ะ ทำไมคุ้นหน้าไพ่จัง เดี๋ยวขอไปหาข้อมูล ขอไปเทียบกับชุดที่เราคาดว่าน่าจะใช่ชุดเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงก่อนนะคะไม่กล้าพูดออกไปเดี๋ยวกลายเป็นว่าบอกไปผิดเนาะอ่ะอันนี้นะคะเขาก็จะมีให้ความหมายให้คำอธิบายไว้ได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะคะสำหรับใครที่แบบอาจจะเป็นมือใหม่แล้วอยากจะศึกษานะคะก็ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่เรียกว่าน่าสนใจนะมีคำความหมายแปลให้ถ้าใครแบบอยากได้แบบshortcut เลยนะคะ ก็เอาอันนี้ไปท่อง จะเรียกว่าท่องจำได้ไหมคือเอาไปอ่านทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับคำถามที่เราต้องการจะรู้อะเนาะก็น่าจะได้เป็นคำตอบออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แน่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่จริงๆเขากันดีกว่านะคะ ชุดนี้เนาะ จริงๆตอนแรกอาจจะส่งต่อไพ่ชุดนี้นะคะ เผื่อมีใครสนใจแบบ น้องๆที่แบบอยากจะหัดอ่านไพ่หรืออะไรอย่างนี้ ก็ชุดนี้1ชุด แต่ว่า ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็เอา <laughs> มาแกะให้ดูกันก่อนละกันเนาะ เผื่อว่า จะมีใครแบบว่า โอ้ สนใจนะคะ ชุดนี้ แกะไม่ออก แกะไม่ออก คือมันเก่าเก็บจริงๆ <laughs> เก่าเก็บจริงๆนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวสกอตเทปใช่ไหม สกอตเทปมันแบบเหนียวมาก นี่ๆๆ คือตอนมาเขาก็เป็นแบบนี้ ใช่สิ ตอนมามันเป็นแบบนี้ มาแบบนี้นะคะ ก็ตั้งแต่สำนักพิมพ์ดอกหญ้า ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจสำนักพิมพ์ดอกหญ้าเขายังมีอยู่ไหม มีใครทราบไหมเอ่ย สำนักพิมพ์ดอกหญ้านะคะ เมื่อก่อนนี้คือแบบ โอ้โห ดังมากๆเลยนะคะ แล้วเราชอบไปนั่ง ไม่ใช่นั่ง เข้าไปอยู่ในร้าน <chuckles> อ่ะ นี่ค่ะ เอ๊ะ เขาเป็นร้านหนังสือ เขาเป็นร้านหนังสือด้วยใช่ไหม เด็กๆบอกไม่รู้ค่ะพี่ หนูเกิดไม่ทัน <chuckles> มาดูหน้าไพ่เขากันนะคะ หน้าไพ่ ไม่ใช่หน้าไพ่ ขอโทษ มาดูตัวไพ่เขากันนะ ละกันนะคะ คือขนาดเนี่ย กระทัดรัดมากๆ เล็กน่ารักนะคะ กระทัดรัดจริงๆ ให้ดูเทียบกับ Gregory Scott นะคะ เห็นไหม ไพ่เล็กมากเลยนะคะ นี่ยังมีเหลือตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เล็กกว่าไซส์ทาโร่ปกตินั่นเองนะคะ แต่ว่า เอ้ย ใครที่แบบมือเล็กนะคะ จะชอบ จะถูกใจชุดนี้ แล้วก็ให้ดูด้าน หลัง ด้านหลังเป็นรูปนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไพ่เนี่ยก็มีเคลือบเงามานะคะ มีอาบมันมาแบบอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดเนี่ยมีความหนา ตัวไพ่มีความหนาค่ะ แล้วก็ยืดหยุ่นได้แบบนี้ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือหน้าปก To all believer ใช่ไหม อ่านว่า believe ใช่ไหมเนี่ย สะกด นี่ believer นะคะ นั่นไง เราว่าแล้วว่าเราคุ้นๆ อันนี้นะคะ ก็เป็น The Hanson Roberts ขออภัยนะ คือมันตัวอักษรมันอาจจะอ่านยากนิดนึงนะคะ Tarot Deck นะคะ ชุดนี้ by อ่านไม่ออก Mary เหรอ Hanson Roberts นั่นเองนะคะ ก็ชุดนี้ว่าแล้วว่าทำไมแอบคุ้นๆนะคะ หน้าตาดีนะไม่ซื้อมา <laughs> ชุดนี้นะคะ ก็ขอบก็ยังแบบแอบมีโค้งๆนะคะ มาดูกันเนาะ เฮ้ ทำไมไล่จากหลังมาหน้าเนี่ยนะ มันไม่ได้เรียงมานะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเนาะ ไม่ได้เรียงเลย ทำไงอะ อุ้ยยะ ไล่ดูกันไปแล้วกันเนาะ อันนี้ค่ะ หน้าไพ่ก็จะมีในส่วนของตัว รูปภาพนะคะ แล้วก็ แอบรู้สึกว่าตัวรูปภาพเป็นแบบสีไม้ ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้ค่ะ ด้านล่างจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ D de Goupt แล้วก็ภาษาอื่นๆอีกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถดูจากชื่อตรงกลางนี้ได้เนาะ ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้10ถ้วยนะคะ นี่เห็นไหม10ดาบ เขามีเลข10มาให้ดูกันก่อนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ มันไม่ได้เรียงนะคะ นี่ อย่างที่บอกคือเขาจะเก็บนานมากนะคะ มานานแล้วนะคะ มันก็เลยจะแบบแอบมีติดๆกันบ้างนะคะ เรารู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นสีไม้เลยนะคะ อันนี้ Seven of Cups Nine of Swords ได้ยินเสียงไหม <laughs> Ten of Pentacles นะคะ ติดกันค่ะ ติดกันนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ เพื่อให้รู้ว่าไม่ได้เอาไปใช้เลยนะคะ มันติด Queen of Pentacles ค่ะ แล้วเราจะรู้ไหมว่ามันครบไหมอ่ะ โห คือถ้าไม่ครบก็ทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม เพราะว่า ไม่รู้จะไป เคลมก็ไม่ได้ด้วยล่ะ Swords Pentacle Sword Pentacles นะคะ แล้วก็ Rods นี่ Page of Rods เขาใช้เป็น rods นะคะ หรือว่าตัวไม้นี่นะคะ เหรียญนะ นี่ The Fool The Fool Sword ไพ่เหรียญนะคะ ทำไมดูเศร้าจังเนอะ ดูดิ 7 เหรียญ โอ้ ฉันเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะคะ ดูเขาแบบเหนื่อยมากเลยนะคะ 6 เหรียญนะ อันนี้ 6 ไม้นะคะ งง 10 ไม้นะคะ ดูให้แบบ คนแก่เนอะ แบกไม้นะคะ 10 ไม้ หนักมาก Queen of Cups ค่ะ โอ้ ผู้หญิงคนนี้สวยงามมากๆเลย ไม้ค่ะ Three of Swords The Moon The Lovers นะคะ โอ้ Tower สีสันสดใสดีนะ Tower แอบเห็นภาพนี้นึกถึงซากุระอะไรเงี้ย <laughs> ต้นซากุระนะคะ สีสันสวยนะ อันนี้ Six of Swords อันนี้เป็น The Star ค่ะ โอ้ อันนี้เขาไม่ได้เทคนโทน้ำนะ เขาก็ออกมาจากมือเลยนะคะ น้ำก็หกมาจากมือเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น Two of Swords Temperance Strength Hangman และ Cups ไหนล่ะ โอเค ต่อ Two of Cups นะคะ นี่ ดาบ Death นะ Two of Pentacles นะคะ มีความเปลี่ยนแปลง แต่หน้าตาเขาดูมีความสุขนะ ในการเปลี่ยนแปลง อาจจะแบบพยายามรักษาบาลานซ์อยู่นั่นเองเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Chariot นะ เหมือนแบบซูมใกล้เนอะ อันนี้นะ นี่ เห็นไหม ถ้าเห็นหน้านี้แล้ว ภาพนี้แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะนึกออก เพราะว่ากล่องไพ่ หน้าปก หน้ากล่องของไพ่ชุดนี้เขาก็จะขึ้นด้วยภาพของผู้หญิงคนนี้เนาะ Queen of Rods นะคะ ก็คือชุดที่บอกเมื่อกี้ค่ะ ชุดที่ชื่อว่า Hanson Roberts ใช่ไหม Hanson The Hanson Roberts Tarot Deck นั่นเองนะคะ ชุดนี้ แล้วก็ Three of Rods 2ไม้เนาะ อันนี้เป็น2ไม้นะคะ แล้วก็3ถ้วยค่ะ การเฉลิมฉลอง ถ้วยอยู่ไหน <laughs> ถ้วยนะคะ แล้วก็1ไม้นะคะ แล้วก็ The World โอ้ รอบข้างนี่ใหญ่กว่าวงตรงกลางอีกนะเนี่ย แสดงว่ารอบข้างมีอิทธิพลมากนะคะ Devil น่ากลัวมากอ่ะ อันนี้ ภาพนี้น่ากลัว Devil เขาน่ากลัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ คือแบบแกะยากมาก Hermit นะคะ Hermit Judgment Ace of Swords Ace of Swords แล้วก็ Knight of Cups หาที่ลงไม่เจอนะคะ Pentacles ค่ะ Justice Knight of Rods Pentacles เนาะ โอ้ 4 เหรียญนะคะ มีการแบบเหยียบไปเลยเนี่ย 2 ขา แล้วก็นั่งนะ จริงๆน่ามีนั่งทับไปด้วย อันนี้ก็จะถือเหรียญกอดเหรียญไว้นะคะ แล้วก็อยู่บนหัวอีก1เหรียญนั่นเองนะคะ อันนี้ King of Cups นะ Hierophant จริงๆเหมือนกับว่าวันนี้เรามารีวิวในส่วนของตัวที่เป็น ชุดของ Hansen เลยนะ เขาใช้ชื่อชุดนี้ใช่ไหม ถ้าใครมีชุดนี้นะคะ บอกเราทีว่าเขาอ่านว่าชื่อชุดอะไรนะ High Priestess Ace of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Ace of Cups อันนี้ชอบตรงที่สีสันเขาสดใสดีนะคะ Pentacles ค่ะ สีสวยมาก Ace of Rods Eight นะคะ 8 เมื่อกี้ 8 ไม้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น 8 ถ้วย 8 ถ้วยก็เป็นภาพของคนที่กำลังเดินทางออกไปจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปหาสิ่งอื่นที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำใจที่จะทิ้งจากตรงนี้เพื่อออกไปเดินทางออกไปนะคะ ไปทำอะไรบางอย่าง ไม่รู้ Four of Rods ไม้นะคะ 4 ไม้นะ 4 ไม้ก็ดูเป็นเรื่องราวของความมั่นคงนั่นเองนะคะ Eight of Swords นะคะ 8 ดาบนะ แล้วก็อันนี้เป็น Four of Cups ค่ะ 4 ถ้วย Magician ค่ะ เอาจริงๆอ่ะ ชุดเนี้ยดูมันไม่ค่อย ตัวละครดูไม่ค่อย balance นะดูดิ <laughs> แต่ก็เขาก็ว่ากันว่าชุดนี้ก็แอบอ่านง่ายอีก1ชุดนะ five อ่าน <laughs> ไม่ใช่ ชุดเนี้ย ชุดที่เป็นรูปภาพแบบเนี้ยนะคะ Five of Rods โอ้ อันนี้ 4 ดาบ 5 ถ้วย Nine Pentacles Empress ค่ะ Empress นะ แล้วก็ Five Pentacles คลิปนี้จะใช้เวลานานมากในการเสียเวลาไปจากการแกะไพ่นะคะ <laughs> King Pentacles ค่ะ King of Rods แล้วก็ Five Swords Nine Cups Knight Swords Emperor ไหน อ๋อ อยู่นี่ Seven of Rods เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่า Seven Nine 4 5 โอ้โฮ คือเอาจริงๆ พอเวลาเราจับอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อนข้างหนืดนะ หน้าไพ่เขาหนืดมากเลยอะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเวลาสับไพ่จะมีปัญหาหรือเปล่านะ 4 5 7 8 8 Knight Ace 2 3 4 แล้วก็ใครขี้เกียจดูข้ามไปก่อนนะ <laughs> เราขอเรียงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะได้แบบว่าเผื่อใครสนใจนะคะ ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มันครบนะ หรือไม่ครบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ 19 อ๋อ เพจ นี่นะคะ เพจ Knight Queen King เอา 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค อันนี้ครบนะคะ แล้วก็ไพ่ Knight of Swords 4 5 8 King 1 Queen Knight 2 2 4 5 6 3 ห้ามเอาไปตีเป็นเลขเด็ดขาด <laughs> 3 6 7 7 7 7 6 7 เอา 8 เพจ 9 10 นะคะ โอเค ดูกัน 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 Page Knight Queen King โอเค ครบนะคะ ถัดมาค่ะ 9 5 4 8 1 King 1 3 2 3 Page Knight เอา Page Knight Queen โอเค Page Knight Queen King โอเค แล้วก็ 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Page Knight Queen King โอเค ครบนะคะ แล้วก็มาดูถัดมา Knight เอ้ย งง King Knight 1 5 8 4 3 2 1 2 3 4 5 6 7 8 Page 9 10 Page Knight Queen และ King นะคะ อันนี้ก็ครบ ถัดมา 1 ไม่ใช่ 3 4 1 2 5 11 20 9 10 11 15 19 20 21 นะคะ 19 แล้วก็อันนี้เป็น 7 เป็น 13 13 แล้วก็ 14 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 นะคะ 10 18 หายไป 18 18 แล้วก็นี้เป็น 6 7 นะคะ 0 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 โอเค ครบทั้งหมดค่ะ กองนี้นะคะ ก็ไพ่ทั้งหมด 78 ใบทาง Major และ Minor นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของการสับไพ่กันบ้าง เพราะเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นคือมันค่อนข้างจะหนืดเนาะ ในส่วนของการที่จะ <laughs> หยิบจับไพ่ แต่พอเวลาสับแล้วโอเคเลยนะเนี่ย ใช้ได้ดีเลยนะคะ ในการสับไพ่นะคะ ง่ายนะ ง่าย กระเด็นกระดอนอีก แหนโชว์ความงามหน่อยลูก <laughs> นะคะ ชุดนี้นะคะ โอเคอยู่นะ ใช้ได้นะ ใช้ได้ แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างที่ว่าถ้าเนี่ย อย่างเราเก็บชุดนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็สีข้างๆเนี่ยแอบจะแบบลอกๆแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่า ถ้าแบบไปสักระยะหนึ่งมันอาจจะมีโอกาสลอกได้ไหม แต่ว่าที่สำคัญคือเราว่ามันเป็นไพ่ที่เอามาใช้ในการประกอบกับคู่มือของเขาอะนะคะ ในการที่จะทำให้เพื่อนๆที่อยากจะฝึกฝนในเรื่องของการอ่านไพ่ยิปซีแบบนี้นะคะ เขาก็เรียกไพ่ยิปซีเหมือนกันเนี่ย ไพ่ยิปซีแบบนี้นะคะ เป็นพยากรณ์แบบเจาะใจก็จะมีรายละเอียดให้ด้วยว่า จะต้องอ่านยังไงแปลยังไงนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้นะ ก็ได้ 8 ไม้มากับ 6 ดาบนั่นเองนะคะ โอ้ ก็จะต้องเดินทางมุ่งหน้าลุยเพื่อไปหาสิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ไม่รู้ตอนนี้กำลังเจอกับเหตุ ย้ายบ้านได้ย้ายไปแล้วนะ <laughs> กำลังเจอกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบ โอ้ รู้สึกอึดอัดจังเลย ฉันรู้สึกว่าไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า หรือว่า อาจจะแบบต้องไปหาอะไรที่มันดีกว่าที่อยู่ณปัจจุบันนี้หรือเปล่านะ มีสิ่งที่ดีๆรอคอยอยู่ข้างหน้า หรือไม่ก็อาจจะต้องแบบว่าฉันคาดหวังแล้วมันจะมีเกาะอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็บุกตะลุยมุ่งไปเลยทะยานไปนะคะ ใครกำลังทำอะไรจะริเริ่มทำอะไรนะคะ ก็อยากให้แบบมีความมุ่งมั่น แล้วก็เดินทางเดินหน้าลุยได้เลยนะคะ โอกาสดีๆมันไม่รอใครทั้งนั้นนะคะ โอเค การกรีดไพ่ยังรู้สึกว่ามันแอบจะแบบค่อนข้างจะกรีดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยขอบของเขาเนี่ย ของตัวไพ่เองเนี่ย ขอบมันจะค่อนข้างแบบโค้งๆหน่อย คมๆหน่อยนะคะ มันก็อาจจะแบบทำให้ไพ่เขาติดกัน แล้วก็ในการกรีดไพ่มันอาจจะแบบค่อนข้างฝืดในการที่จะสับกรีดให้มันออกไปนะคะ โอเค อย่างที่บอกคือไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่ประกอบคู่มือ ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเดียมันไม่ใช่แบบ เราว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเมนหลักอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปใช้ในการที่จะ ฝึกหัดการอ่านไพ่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับน้องๆมือใหม่ที่อยากจะหัดเรียนหัดอ่านไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้ามือเก่าๆเก่าแล้วเนี่ยนะคะ ข้ามอันนี้ไปก่อนก็ได้นะ โอเคค่ะ ก็ชุดนี้คงเอาไว้ประมาณนี้นะคะ มาแนะนำให้รู้จักกับสมัยยุคก่อนนู้นนะคะ ก็ชุดนี้ไพ่เป็นหนังสือหนังสือสอนอ่านไพ่ยิปซีแล้วกันเนาะ เรียกว่าอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็เอามาให้รู้จักกันแล้วกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ไง ฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วย ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ